ดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่เพื่อนลุงป้านาทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีกับพิซซ่าอีกเช่นเคยนะครับ
ครับ
จากช่อง Nine Official นะครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้นะครับเรามา location ผีโพงนะครับ ลองเล่าประวัติคร่าวๆดิพี่ซ่าให้พี่ซ่าเล่ามั่ง
คือ มันมี ชาวบ้านละแวกนี้ครับล่ำลือกันมาอีกแล้วว่าเจอ แสงไฟเจอดวงไฟปริศนาอะไรไม่รู้ แต่ไอ้บึงผีโพงที่เราไปนู่น เราไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะหมู่บ้านนี้พี่
ครับ ครับ
มันเป็นหมู่บ้านติดชายแดนนะหมู่บ้านที่ยังเบิร์ดอยู่เนี่ย
ครับ
เราก็เลยกลับมาพิสูจน์อีกครั้งโดยจะเอาของเนี่ย
ครับ มาล่อด้วย
ของสดของคาวอะไรพี่เป็นพวกเครื่องในมา
ครับครับ
เจอไม่เจอเราไม่รู้
ครับ ก็พยายาม
จะ
อยากให้เจอเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเราเลยลงทุนเอาตับมานะครับ
ใช่พี่
นี่นะครับ
คือเราห่างไปนานมากแล้วตรงนี้ตั้งแต่
ครับ
มีเสียงล่ำลือแล้วเราไปตามตรงบึงเราไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัว
ตรงบึง ครับ ซึ่งคร่าวๆเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยเจอตรงนี้แล้วไก่ชาวบ้านเนี่ยหายไป4ตัวแล้วนะครับ
มีที่ไหนกันแน่นะพี่นะ
หาย
อะไร เฮ้ย ใครอะ ใคร
ไอ้เหี้ยขนลุก
ใครครับ ไม่ตอบ
ผมได้ยินเสียงอาหารกินอะไรวะ
เฮ้ย
ลองเดินไปดูดิพี่
เฮ้ย เอาไปลุยเลยเอา
ตัวอะไรอ่ะ ฮะ
ตามดูสิ
เฮ้ยใจเย็น ค่อยเดินค่อยเดินเดี๋ยวมันรู้ตัว ปิดไฟดวงหนึ่งนะ เปิดดวงเดียวเปิดดวงพี่ไว้ ปิดของผมไว้ เอางี้เลยเหรอ
เขาได้กินเครื่องในหรือเปล่าวะ
ไม่รู้มันเดินลงมาเหรอ
ฮะ
ไม่แน่ใจมันมาทางไหน ผมไม่เห็น
มันใช่หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะ
เออไม่แน่ใจ เฮ้ยมันได้กลิ่นคาว
แต่เห็นเป็นแสง
ตับไก่หรือเปล่า
มีเสียงย่ำไม้ โอ้โห คาวมากเลยนะพี่นะ พูดตรงๆเลยผมสะอิดสะเอียนเลยตอนนี้
และก่อนเราจะเข้าไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ ผมนะครับขออนุญาตนะครับ ฝากผู้ใหญ่ใจดีนิดนึงนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆฝากจิ้มลิงก์นะครับ เพื่อสนับสนุนผมหน่อยนะครับเพื่อนนะพี่เพื่อนสนับสนุนใต้ลิงก์ของผมก็เหมือนสนับสนุนผมอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยจะได้จะอยู่กับผมเนี่ยไปนานๆนะครับ ผมนะครับจะได้มีทุนทรัพย์นะครับในการซื้อข้าวของนะครับไป location ต่างๆ หรือว่าซื้อข้าวของเนี่ยในการขึ้นเขานะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าในการเดินทางทุกๆการเดินทางเนี่ยมันย่อมมีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ @VR1 นะครับเพื่อนๆนะ @VR1 เนี่ย มีนะครับหวยไทยหวยลาวหวยรัฐบาลนะครับ แกเนี่ยให้หวยสูงสุดถึงบาทละ900นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆเนี่ยลองจิ้มลิงก์ทำการสมัครให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆนะและบอกว่ามาจากเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับจะมีส่วนลดหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยรอท่านอยู่ด้านในนะครับถ้าบอกว่ามาจากเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับไม่ว่าท่านจะถูกเป็นแสนเป็นล้านเขาก็จ่ายให้ท่านนะครับไม่มีโกงแม้แต่บาทเดียวนะครับ @VR1 นะครับ @VR1 เนี่ยผมสนับสนุนนะครับ ลิงก์นี้เลยนะครับไม่มีโกงนะครับเชื่อได้เลยนะครับโอเคครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันต่อครับไป
ใคร ใคร เฮ้ย ใช่ไหม ลุง
ใช่เปล่านะ เหมือนมันจะย่อมย่อมตะค่อมตะค่อมมาหาเรานะ
ลุง เฮ้ยเฮ้ย ดู ไอ้เหี้ยตัวผอมก็ลองเลยกินแต่ของสด ลุง
พยาธิเต็มท้องไปแล้วมั้ง
เฮ้ยหายไปไหนวะ ระวังตัวด้วยนะเบิร์ด
เออพี่โอเค
วันนี้มาแค่สองคนนะพี่นะ
พี่เมาก็ไปงานบวชก็มาแห้งเลย เรียบร้อยเลย
เฮ้ยหายไปไหนวะ เดี๋ยวใจเย็นระวังตัวด้วย กลัวแกจู่โจม
เออ
ได้ของคาวกินของคาว
พี่จะตั้งไว้ไหน ประเดิมหน้าบ้านนี้เลยไหมเดี๋ยวเราลองไปดูตรงนู้นก่อน
ไปดูตรงบ้าน
เออ
ไปดูตรงบ้านที่แกเอาพวก เป็ดพวกไก่ของสดมากินกัน
อืม ลองไปดูก่อน
ระวังด้วยเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เห็นเงาอะไรแวบๆข้างหลังเมื่อกี้ เอ็งรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวพี่ไปดูก่อน
โอเค
ใครครับลุง
ไปดูพร้อมกันเลยพี่ไปเป็นเพื่อนกัน
ลุง ลุงใช่ไหม ลุง ไม่มี เฮ้ย
เฮ้ย พี่ตา
ฮะ อะไร เฮ้ย
มันเดินอยู่นู่น
เฮ้ย
พี่อ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางนี้เดี๋ยวมันจะรู้ตัว พี่ตา พี่ตา มาทางนี้ ค่อยๆย่องไป
ข้างหน้าเลย
ทางนี้อ่ะ
ดูไว้ด้วยเว้ยเหมือนจู่โจมนะ
เอางั้นพี่เป็นพี่คนกลางเครื่องในนะ
ระวังไว้ด้วย
แล้วผมจะคอยดู แล้วเราจะนั่งซุ่มตรงไหน นั่งดูตรงหลังต้นนู้นก็ได้ต้นไม้นู้นไง
ฮะ
เดี๋ยวนั่งหลังต้นไม้ โอเคเดี๋ยวพี่ตั้งไปนะผมจะดูให้
แอบไว้
ไม่มีอะไรมาพี่
ดูให้พี่ด้วย
เออผมดูให้ พี่กลางไปเลย
กินข้าวไว้ได้โอ้แรง
มันมีกลิ่นคาวแรงอะดิ กลัวอยู่ๆวิ่งมา สุ่มสี่สุ่มห้า พอไหม
ของจริงเลยนะพี่นะ มาดู
อุ้ยผมไม่อยากให้ดูเดี๋ยวติดแดง นะดูคร่าวๆปุ๊บโอเค
ข้าวเลย ยังไงนะ โอ้โหกินยังข้าว
ไปนั่งรอเลยไหม ไป
ซุ่มนะครับ
เดี๋ยวนั่งหลังเกาะต่อไม้นี่ก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวนั่งหลังต่อไม้นี่ จะปิดไฟนั่งเงียบๆเปิดแต่แฟลชกล้องก็พอ เดี๋ยวเบาๆพี่ เครื่องในไก่จะอยู่ตรงโน้น มันน่าจะหิวนะ โอ้โห เสียงปลวกกัดไม้ดังที่ผาย เฮ้ย ได้ยินเสียงเดิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมันน่าจะได้กินไก่นะ มันน่าจะได้กินไก่ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วเอ้ยนู่น เฮ้ย มันไปตรงไกลเลย
มาจริงไหม
จริงดีนะ เฮ้ย เฮ้ย มันกำลังกินเลยเหมือนหิวมาหลายวันแล้วอะพี่ เราก็ไม่กล้าเปิดไฟกลัวมันจะรู้ตัว นะ โอ้โห ไฟตรงจมูกแดงก่ำเลย โอ้โห เฮ้ย ยุงก็เยอะเหลือเกิน ขัดจังหวะ เหี้ย โคตรสยอง มันล่อกินแมงดังจุกจักจุกจักเลย ล่อเราสยองไปด้วยอะดิ แป๊บนึงนะทุกคน ผมจะตั้งกล้องดีๆก่อน วันนี้พระจันทร์สว่างเหลือเกินท้องฟ้า เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย จะตั้งปุ๊บไปเลย ไอ้เฮ้ย พี่ มันไปแล้ว ทำไงดี ทุกคน มันจะกลับมาอีกเปล่า ไม่รู้อะดิ
มันเอาไปด้วยหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
ยังรอนี่ก่อน เดี๋ยวพี่เดินไปดู
เฮ้ย ระวังนะ เดี๋ยวให้พี่สาเดินไปดู ระวังนะพี่ เป็นไงบ้างพี่ พี่ตา พี่ตา ฮะ เฮ้ย พี่แซะ อยู่เฉยอยู่เฉย แอบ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  พี่แซะมานี่ก่อน เหมือนมันจะมากินอีกหรือเปล่า เฮ้ย หรือว่ามันพยายามเดินหายวะ มันไปทางนู้นอะ
มันเอาไปไม่หมด
ฮะ
มันเอาไปกินไม่หมด ดู สภาพ
เอาไงดีเรา
ตามไปดู
ลองไปดู เฮ้ยเฮ้ย เปิดไฟพี่ดวงเดียวพอแล้วว่ะ
โอ้โห ลมมาแรงมากนะ
เปิดไฟพี่ดวงเดียวพอแล้ว คือตอนนี้นะครับ ผมกลัวมันจะรู้ตัว
เอาของมาให้กินมันคงไม่จู่โจมกูแล้วมั้งวันนี้
เออ ไม่รู้ ไม่มั่นใจ
อะไร อะไร
ไฟพี่โป้งบอก
อะไรเบิร์ดเฮ้ย
ตัวอะไรวะ ปิดไฟก่อนพี่ปิดไฟก่อน ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ฮะ ไปไหนแล้ว
ยังรออยู่ดิเดี๋ยวพี่เดินไปดู
ระวังนะพี่เดินไปคนเดียว ฮะ
ไม่มี
เอาไงดี
พี่ว่าออกก่อนดีไหม
ออกก่อนก็ได้พี่ถ้าไม่กลัวถ้ากลัวไม่ปลอดภัย
ลมมา
พี่จะออกก่อนใช่ไหม
ไปออกก่อนดีกว่า
ใครอยากให้มาอีกก็คอมเมนต์กันมาคือตอนนี้พี่ซ่ากลัวเราไม่ปลอดภัยเอานะครับ
ใช่พี่
โอเคเดี๋ยว
มันเหมือนฝนจะตกด้วย
ฟ้ามันก็เริ่มจะครึ้มหน่อย
คือมันพระใหญ่ด้วยนะพี่นะวันเนี้ย เจอพระจันทร์เต็มดวงไหมเบิร์ด
เจอพี่ เนี่ย
เอาให้พี่ๆดูหน่อย
นี่ เจออยู่นะครับถึงจะมีร่มเงาแต่ว่ารู้นะเพราะมันสว่างเกินมันสว่างมาก เดี๋ยวเราออกจากนอกพื้นที่กันก่อน
เอาก่อนพี่
คือพี่รู้สึกเหมือนจะไม่ปลอดภัยใช่ไหม
ก็เหมือนฝนตั้งท้อมาด้วย
ก็เลยรีบฉีกตัวออกมากันก่อนนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูพระจันทร์เต็มดวง นะครับเจอไหม คือวันนี้เป็นวันพระใหญ่ใช่ไหมพี่
ใช่ ดูพระจันทร์เต็มดวงเลยนี่นะ
คือค่อนข้าง โอเคใครอยากให้มาอีกก็คอมเมนต์กันมานะครับยังไงเราเดินทางกลับบ้านกันก่อนเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็โอเคนะครับ ผมเนี่ยกับพี่ซ่าไม่กล้าส่งเสียงดังนะครับก็ตอนนี้เนี่ยพวกเราออกมายังนอกพื้นที่กันแล้ว
ใช่
ก็คร่าวๆเนี่ยคือจะออกจากนอกพื้นที่กันก่อน นะครับรู้สึกเหมือนจะไม่ปลอดภัยใช่ไหมพี่
ใช่แต่ว่า คือเวลามีของมาให้แกกินเนี่ย ที่เราก็เบาใจหน่อยนึงคือ
มันไม่ค่อยจะจู่โจมใช่ไหม
ใช่ใช่แต่เวลาไม่ได้เอาอะไรมานี่เหมือนแกเกรี้ยวกราดเหมือนถ้าแกได้กินพวกของคาวของสดอะไรนี่ มันรู้อ่ะ เออ
ก็โอเคนะพี่นะใครที่อยากให้เรามากันอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันมานะครับเดี๋ยวเราสองคนหรือไม่ก็จะอาจจะมีพี่เมาส์ไอ้เลิฟไอ้บ้านมาเป็นเพื่อนกันนะครับคอยมา
ครับ
support หลังให้นะครับคอยมาดูหลังให้นะใครที่อยากให้มานะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวเรามาให้ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมกับพี่ซ่าเนี่ยก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมทั้งพี่ซ่านะครับพี่ซ่าก็จะเป็นนาย Official นะครับช่วยกด sub กดให้ผมและก็พี่ซ่าหน่อยนะครับ
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่เด้อ
ครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ